แสงมณีคนถามมาหลายได้วิวเพชรโกศลในอาทิตย์เนี่ย
ผมเชื่อว่าร่างกายวิวไฟต์นี้
แต่หยุดไปนานนะไปต่อยสกลนะ
หยุดไปนานครับหยุดไปนานก็ยอมรับว่าหยุดไปนานแต่ผมเชื่อว่าร่างกายวิวคือเด็กตอนมันอยู่กับผมอ่ะ
ตอนอยู่กับแสง
มันเป็นคนที่มีระเบียบวินัย แล้วก็ขยันซ้อม
ขยันซ้อมมีระเบียบวินัย
เด็ก ครับเด็กมันมีความรับผิดชอบพอตัวครับขยันเลยแหละครับวิวเพชรโกศลครับ
พอตัว ขยันเลยเอาเขาซ้อมที่ไหนซ้อมกรุงเทพไหม
ไฟต์นี้ซ้อมเกียรติเพชรครับ
ซ้อมอยู่ค่ายเกียรติเพชร
ใช่ใช่ผมเชื่อว่าเข็มขัดเส้นเนี้ยคือน้องเคยครองมาแล้วตอนแต่ข้าศึกแล้วน้องสละตอนไปทีมชาติ
ว่า อ๋ออันเส้นนี้คือสละ126
นะครับ
ปอนด์
ใช่ครับ
แล้วก็ไปทีมชาติ
ไปทีมชาติแล้วคมเพชรมาชิง
อ๋อตอนนั้นซ้อมอยู่ที่ไหนซ้อมด้วยกันไหม
ซ้อมกับผมครับซ้อมกับผม
ที่ไหนนะ
ที่เสถียรครับ
ค่ายสอเสถียรมวยไทยตอนนี้ซ้อมอยู่ค่ายเกียรติเพชรครูปั้มครูซ้อมไปเยอะอยู่แล้วเนาะ
ครับ ก็เยอะผมเชื่อว่าน้องไฟต์นี้น่าจะกลับมานะแต่อย่างว่าทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิม
เหรอ มันไม่แน่นอน
มันไม่มีกองเชียร์มันมีกองเชียร์แล้วช่อง7อ่ะคือคมเพชรเขาแข็ง
แข็งด้วย
นะครับบรรยากาศอะไรเขาแข็งนะครับ
ล่าสุดชนะด้วยเนี่ยผมเพชรเนาะ
ชนะครับชนะรณชัยครับ
ชนะนนทชัยขนาดแพ้มาไม่รู้กี่ไฟแต่พลิกชนะเนาะ
ครับ
แต่ไฟนี้อาจจะเป็นเราวิวเคยชกมากี่ครั้งแล้ว
โอ้วิวเป็นเด็กที่ชกไม่เยอะนะ
ไม่ชกกับอันนี้ไหมชกกับพรหมเพชรกี่ครั้ง
คมเพชร ไม่น่าจะเคยครับไม่น่าจะเคยไม่เคย
เคยไหม เคยต่อยกันอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่เคย
วิวกับพรหมเพชรเคยต่อยกันอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่เคยไม่เคย ไม่เคยครับ ไม่เคยแล้ว
เคยปะเคยชนะไงวิวชนะไง
บ่
เคยชนะไงที่ได้แชมป์ไหม
ได้แชมป์
ที่ชนะแตกได้แชมป์จำบ่ได้บ่เลยที่เจ้าของขึ้นไปทั้งวิธีนะ
จำบ่ได้ โมแมนเด้
บ่นะชนะไปว่า
น่ากล้าซื้อ
การศึกบ่เอาพูดง่ายๆว่ามั่นใจไหม
ผมก็เชื่อว่าน้องไฟนี้น่าจะกลับมาดีครับ
มั่นใจนะมันอ่ะเปอร์เซ็นต์ทักเปอร์เซ็นต์นะให้วิวกี่เปอร์เซ็นต์
แล้ว ผมให้ถ้า 70% แล้วกันเผื่ออีก30น้องยังกลับมาไม่เท่าเดิมครับเพราะว่าหยุดไปนาน
กลับมายังไม่เท่าเดิมแต่ให้ 70%
ครับผมเชื่อว่าน้องชนะ ครับ
ให้กำลังใจวิวแล้วก็ให้ความมั่นใจ 70% โอ้แจ๋วแจ๋วเลยเนาะ
ครับ ครับแล้วก็ฝาก
ยังคุยกับวิวตลอดไหมเคยคุยกันตลอดไหม
ก็คุยตลอดคุยน้องตลอด
คุยตลอดเนาะ
ยังไงก็ฝากเชียร์ด้วยไฟนี้น้องก็บอกซ้อมดีครับฝากเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจ
ซ้อมดีนะครับอาทิตย์นี้ช่อง7 สี
ตอนนี้เลทไปลองด้วยนะวิวเพชรโกศลนะผมคิดว่าเข้าไปก่อน
ครับ พักโฆษณาสักครู่นะครับผมสำหรับพี่น้องคนไหนชอบเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะครับผมก็เข้าไปเลยนะครับผม add ไลน์ไปเลยสมัครไม่ยากนะครับผมแล้วก็ ไม่เกิน5วินาทีก็อัตโนมัติแล้วครับผมเข้าไปเลยที่ออโต้ ยูฟ่า R1 เท่านั้นนะครับผมวันฉลองขอ confirm ออโต้ยูฟ่า R1 เท่านั้นนะครับผม วันฉลองขอ confirm เย้